อาร์ตี้ไม่ถามแม่หน่อยเหรอคะ
สวัสดีครับแม่ปุ้ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
อาร์ตี้กลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านเราแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง อาร์ตี้ถามเลยดี
ค่ะ
มีข่าวครับแม่ปุ้ยว่า MUT ของเราเนี่ยมีการเดียวมง ให้สามพยางค์มาประกวด แล้วจะให้มงครับ อันนี้ส่วนตัวอาร์ตี้เลยเพราะว่าอาร์ตี้ไปเจอมาคนบอกว่าเนี่ยพี่อาร์ตี้เชียร์ใครครับวีนาเหรอทำใจเลยสามพยางค์มงแน่นอน
สามพยางค์มงมีใครบ้างอะอแมนด้าก็สามมาแต่ผ่านไปแล้วแอนชิลีก็สามคือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดในซีซั่นนี้ ทุกปีเลยจะต้องบอกว่ามีการดีลมงมีการนี่ปีนี้ดีนะเขาไม่ได้บอกหรอกว่ากี่ล้านโอ้ยทุกปีเขามีมาเลยนะจะเป็นกี่ล้านกี่ล้านมีหมดบอกไว้ตรงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกจังหวัดที่มาประกวดพอมาถึงฤดูกาลของ MUT ของเราคือ Set Zero ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมอาร์ตี้ถ้าฉันล็อกมงนะฉันทานคำด่าของพวกเธอไม่ไหวแน่ๆมันจะค้านสายตา